พระราหูเป็นเทพนพเคราะห์ประจำวันพุธกลางคืน ประทับอยู่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือหรือทิศพายัพ มีอิทธิพลต่อผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนโดยตรง และมีวาระโคจรเข้าสู่ชะตาของผู้ที่เกิดในวันอื่นด้วย หากพระราหูโคจรเข้าชะตาโดยส่งผลร้ายหรือให้โทษ เมื่อสวดบูชาจะกลับร้ายให้กลายเป็นดี หรือโคจรเข้าชะตาโดยส่งผลดี เป็นคุณต่อชะตา เมื่อสวดบูชาก็จะส่งเสริมให้โชคดีมั่งมีสีสุขยิ่งขึ้น บทสวดนี้จึงสวดได้ทั้งผู้ที่เกิดในวันพุธกลางคืน หรือวันพระราหู และผู้ที่เกิดในวันอื่นทุกวัน ขอให้สวดด้วยจิตศรัทธานอบน้อมอันเป็นกุศล และมีสติหมั่นสร้างกุศลความดีทุกท่านเทอญ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ คะพุทปัน ทูธัมวะคะ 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 กินนุ สันตระมาโน วราหุ สุริยัง ปะมุญจะสิ สังวิครูโป อาคัมมะกินนุ พีโต วะติฏฐสีติ สัตตทาเมภะเล มุทธาชีวันโต นะสุขังละเพ พุทธคาถาภิคีโตมะหิ โนเจ มุญจยะ สุริยันติ กินนุ สันตระมาโน วราหุ จันทัง ปะมุญจะสิ สังวิครูโป อาคัมมะ กินนุพีโต วะติฏฐสีติ สัตตทาเมภะเล มุทธาชีวันโต นะสุขังละเพ พุทธคาถาภิคีโตมหิ โนเจ มุญจยะ จันทิมันติ อิติปิโสภควา พระราหูจะมัสมิง จะพุทธคุณัง จะธัมมคุณัง จะสังฆคุณัง สัพพะทุกขัง สัพพะพยัง สัพพะโรคัง วิวัชเย สัพพะลาภัง ภวันตุเม อิติปิโสภควา พระราหูจะมัสมิง จะพุทธคุณัง จะธัมมคุณัง จะสังฆคุณัง สัพพะทุกขัง สัพพะพยัง สัพพะโรคัง วิวัชเย สัพพะลาภัง ภวันตุเม อิติปิโสภควา พระราหูจะมัสมิง จะพุทธคุณัง จะธัมมคุณัง จะสังฆคุณัง สัพพะทุกขัง สัพพะพยัง สัพพะโรคัง วิวัชเย สัพพะลาภัง ภวันตุเม อิติปิโสภควา พระราหูจะมัสมิง จะพุทธคุณัง จะธัมมคุณัง จะสังฆคุณัง สัพพะทุกขัง สัพพะพยัง สัพพะโรคัง วิวัชเย สัพพะลาภัง ภวันตุเม อิติปิโสภควา พระราหูจะมัสสมิง จะพุทธคุณัง จะธัมมคุณัง จะสังฆคุณัง สัพพะทุกขัง สัพพะพยัง สัพพะโรคัง วิวัชเย สัพพะลาภัง ภวันตุเม อิติปิโสภควา พระราหูจะมัสสมิง จะพุทธคุณัง จะธัมมคุณัง จะสังฆคุณัง สัพพะทุกขัง สัพพะพยัง สัพพะโรคัง วิวัชเย สัพพะลาภัง ภวันตุเม อิติปิโสภควา พระราหูจะมัสสมิง จะพุทธคุณัง จะธัมมคุณัง จะสังฆคุณัง สัพพะทุกขัง สัพพะพยัง สัพพะโรคัง วิวัชเย สัพพะลาภัง ภวันตุเม อิติปิโสภควา พระราหูจะมัสสมิง จะพุทธคุณัง จะธัมมคุณัง จะสังฆคุณัง สัพพะทุกขัง สัพพะพยัง สัพพะโรคัง วิวัชเย สัพพะลาภัง ภวันตุเม อิติปิโสภควา พระราหูจะมัสสมิง จะพุทธคุณัง จะธัมมคุณัง จะสังฆคุณัง สัพพะทุกขัง สัพพะพยัง สัพพะโรคัง วิวัชเย สัพพะลาภัง ภวันตุเม อิติปิโสภควา พระราหูจะมัสสมิง จะพุทธคุณัง จะธัมมคุณัง จะสังฆคุณัง สัพพะทุกขัง สัพพะพยัง สัพพะโรคัง วิวัชเย สัพพะลาภัง ภวันตุเม Itipi so bhagavā พระราหู ca matsmiṃ ca buddhaguṇaṃ ca dhammaguṇaṃ ca saṅghaguṇaṃ sabbadukkhaṃ sabbabhayaṃ sabbarogaṃ vivajjaye sabbalābhaṃ bhavantu me. Itipi so bhagavā พระราหู ca matsmiṃ ca buddhaguṇaṃ ca dhammaguṇaṃ ca saṅghaguṇaṃ sabbadukkhaṃ sabbabhayaṃ sabbarogaṃ vivajjaye sabbalābhaṃ bhavantu me.